โอเคค่ะ มาต่อ To move เข้ามาขัดจังหวะ Happy Life เห็นไหมตอนนี้คุณก็มีความสุขกับชีวิตดีนี่ คนวันอังคารคนโสดนะไม่ได้ซีเรียสนะคะ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องความรักเลย อาจจะโฟกัสเรื่องการลงทุนและการทำมาหากิน และคุณเป็นคนที่บ้างานอยู่แล้วนะคุณวันอังคาร เพราะฉะนั้นคุณไม่ค่อยอินกับความรัก ไม่มีไพ่ถ้วยใด ๆ ขึ้นมาเลยนะจ๊ะ มีแต่ไพ่เหรียญ โอเค ยินดีด้วยจ้ะ ไปต่อที่คนมีคู่วันอังคารค่ะเดี๋ยวดู คนมีคู่วันอังคารเป็นยังไง ดูนะ เดือนธันวาเท่านั้นนะคะ ดูแค่เดือนเดียวนะ คนมีคู่ โอ้ย ทะเลาะกับใครคะ Five of Swords อาจจะไปเจอคนมีคู่เนี่ยดีกว่าต่างชาติหรือเปล่าคะนะ รักทางไกล Chariot ขึ้นมาเชียว คนมีคู่วันอังคารดีลต่างชาตินะ ไปถูกอกถูกใจไปหลงรักคนที่มีเจ้าของ แอบมองเธออยู่อย่างนั้นหรือเปล่านะคะ มี The Lover ขึ้นมา มีความรัก มีความ in love นะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวราศีเมถุนนะคะ มีความเจ้าชู้ เป็นคนที่เดินทางบ่อย เป็นคนที่อาจจะเป็นเซลล์ เป็นคนที่ทำงานเดินทางบ่อยๆ เป็นวิศวกร เป็นนักบิน เป็นนักแข่งรถอะไรได้หมดละ เป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนกับคุณนะ คุณรู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี้ยคนมีคู่มีปัญหานะคะ มีปัญหากันบ่อย ทะเลาะกันบ่อยนะ เพราะว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มองหาคุยกับเขาไปเรื่อยนะคะ ชอบคนนู้น คุณอาจจะได้แฟนหรือคนที่ดิวด้วยเป็นคนเจ้าชู้ คุณอาจจะไปชอบคนเจ้าชู้ คนที่มีตัวเลือกทางเลือกเยอะๆ The Lover จริงๆมันเป็นไพ่ของรักสามเศร้าเราสามคนได้นะคะคุณก็ลองสลับเรื่องราวดู adapt ดูนะคะก็ระวังให้ดี คนมีคู่นะ มีปัญหาทะเลาะกันบ่อยนะคะคุณรู้สึกว่ายังอยากไปต่อคนคนนี้อยู่แหละ แต่ว่าเขาก็คุณอาจจะไม่ค่อยเข้าใจใน ถ้าเขาไปต่างชาติคุณก็ไม่เข้าใจในวัฒนธรรมภาษาอะไรของเขาหรือเปล่านะ มันทำให้คุณกังวล รักก็ส่วนรักนะคะ เนี่ย transformation ไพ่แนะนำให้คุณ move on นะคะ transformation จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้แน่นอนนะ ไม่เชื่อคุณคอยดูไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดคุณคนนี้ยังไม่หยุดเจ้าชู้ คุณกับเขาต้องได้หยุดกันแน่ๆ ในความสัมพันธ์นะ โอเคค่ะ เราไปต่อที่วันพุธนะ พุธเนี่ยจะไม่แยกนะคะ ว่าพุธกลางคืนกลางวันไม่นะ ดูรวมไปเลยนะคะ พี่ออมไม่ทำแยกนะ คนวันพุธมาดูกันนะคะ